สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์นี่แล้วจ้า มื้อนี้นางก็ได้อบส้มปลาขาว แล้วก็อบแหนมกระดูกอ่อนจ้า ที่นางเคยเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วจ้า แล้วก็มีเอาพริกจี่นำ เอาพริกเข้าไปตู้อบนำ แล้วก็มีบักพริกหยวกหน่วยหนึ่งนะจ้า เอาเข้าไปเข้าตู้อบนำ ก็มีหอมกระเทียม แล้วก็มีแจ่วปลาแดกนำจ้า เผื่ออยากจ้ำ แล้วก็มะระตู้เย็นจ้ะ มะระที่เก็บออกมาจากช่องฟรีซนั่นล่ะ หาผักกินบ่มีพี่น้อง บ่ได้ไป จักผักเข้าบ่เข้า หมู่ร้านคนดำก็บ่ได้ไป จ้ะ นึ่งข้าวแล้ว มาเลยจ้า มากินนำนาง ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์มาเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกันท่าเนี่ย เอาอันนี้จ้า ที่นางว่าอบมันใส่ถาดแล้ว บ่หาแนวห่อ หาแนวห่อข้างใต้ให้มันเป็นตะแกรงคือเฮาย่างน่ะ มันสิได้แห้งๆ สิจ้า นี่นางมักแห้งๆ สิจ้า นางบ่มักทอดดอก เอาไปคือน้ำลายไปนำพี่น้อง โหดอกเลยบักพริก แซ่บจ้ะพี่น้อง ส้มปี๊ดเลย เอาออกมาจากอันตู้ฟรีซจ้ะ หากินอาหารเก่าให้มันเบิด เอามาร้านให้แก้แก แจ่วปลาร้าอ่ะ แหนมกระดูกอ่อนจ้ะ กินข้าวท่ามกลางแสงเทียนมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็ใส่บ่อยากอยู่หัวปานใดเว้ย จุดแสงเทียนไว้ พอมีแสง พอมีสีมีแสง พอมันบ่เงียบบ่เหงา บ่เป็นอึมครึมพี่น้อง อากาศมันมืดมันมัวนั้นเป็นแต่อึมครึม มันเป็นแต่หดหู่ หอมแดง เฮ็ดแจ่วปลาแดกรอบนี้บ่เผ็ดดอกจ้ะ เฮ็ดให้หมู่ เพราะว่าปีใหม่หั่นน่ะ ของขวัญปีใหม่นางบ่คือหมู่เด้ อันหมู่นางเพิ่นบ่มักช็อกโกแลตนะ เพิ่นได้กิน เพิ่นอยู่โรงงานขนมเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เบื่อจั่งซี้นะ นางก็บ่จักความสิให้ นางก็ตำแจ่วปลาแดก แล้วก็คั้นส้มผักให้เพิ่นจ้ะ เฮ็ดลาบไก่ให้เพิ่นนำ <laughs> ของขวัญปีใหม่นางบ่คือบ้านคือเมืองเขาเลย กระเทียมเนาะ หมกกระเทียมกินใส่นำ หอมดี บางทีก็เอาเข้าตู้อบนี่ง่ายก็เอาย่างอีกพี่น้อง โอ้ย นั่งเราไปกุมนั่งย่างอยู่ เฮ็ดแจ่วบักพริกนะ เที่ยหน้าเอาเข้าตู้อบแล้วมันสิง่าย แซ่บมากพี่น้อง ย่างกินก็แซ่บ แหนมกระดูกอ่อนจ้ะ นิ่งเลย เผ็ดอีหลีพี่น้อง บักพริก เผ็ด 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 เผ็ดกับมุมมันได้คือเก่าจ้ะ หอมหัวแดง มันมีไฟจี่คือบ้านเฮาเนาะ กระเทียมก็จนว่าไหม้ ซั่วหมูสิเหลืองได้ก็ได้ บ่เฮ็ดหยังนางก็ได้ กลุ่มโทรเมือแต่บ้าน มันเงียบมันเหงาเนาะ ตั้งกล้องยากเลยพี่น้อง ตั้งใส่ก็บ่คัก เอายองฝาติบข้าวนี่กินโลด ทางยามมันกวมอยู่ แซ่บพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆ จำติบ่เบิด เฮาย่างแห้งสิเก็บไว้ได้โดนนี่จ้ะ ในตู้เย็นเป็นอาทิตย์พุ้นน่ะ พี่คำละหน่วยเลย พริกอันนี้ก็แซ่บ บัดนี้นางจะซื้อพริกอันนี้มาไปกินตลอดนะ เอามาย่างกินแซ่บนะพี่น้อง ใส่เตาอบแหม นางอาก็เคยเฮ็ดนี่น่ะ ย่างมันก็น่ามันเหลือหน่วยเดียว ฉันได้ถิ่มลงในหม้อมันกัน โอ้ เฮ็ดลองเบิ่งนั้นมันเป็นตากิน ออดแอดออดแอดดู มะระมันอยู่ในตู้เย็น ออกมาต้มก็บ่ปานใดพี่น้อง ส้มบ่คักปานใด คลิปนางก็เฮ็ดยาวบ่ได้ ถ้ามันเป็นอีหยัง ได้แค่ 7-8 นาทีหนึ่ง นางก็สิเซาแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นางก็สิกินต่ออยู่ดอก บ่ทันได้อิ่มดอก แต่ว่าคลิปมันยาวโพด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคือเก่า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์มาเลยจ้า สวัสดีจ้า